แค่เข้าร้านก็สนุกแล้วอ่ะ แค่เข้าร้านก็สนุกแล้ว วิวสวย แจ่ม ใช่ตรงนั้นไฟตกหมึก มีความรู้สึกว่า ปลาจะเข้าหน่อย
มอง บนฟ้า ดูฮะ มีเลยดิ เออ
ฟังอยู่ฟังอยู่
คิดคิดอยู่ไงว่า ถ้าสูงกูกูจะแสบคอนะ
สวัสดี มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ พาเข้าหมายอีกแล้วครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ที่ สามารถตกปลาได้เช่นเคยนะครับผม ที่นี่เป็นลานเปิดใหม่นะครับผม
โอ้ดู ดูทาง
ตอนนี้กำลังเข้าไปที่ในลานนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับ
อืม
ที่ ฮีลใจนะครับ แคมปิ้งนะครับ ดูทางดูทางดูทาง
ดูทาง
โอ้โหทางเข้าก็ ทางเข้าก็เริ่มสนุกแล้วเพื่อนๆ วันนี้เรามี เพื่อนร่วมทริปมาด้วยนะครับ
โอ้ย
ทริปนี้ก็ สบายสบายครับ อืมแล้วถ้าฝนตกน่าจะลื่นๆแน่ ข้างหน้าเราแล้ว โอ้โห อยู่แบบติดทะเลเลยครับเพื่อนๆ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แค่เข้าร้านก็สนุกแล้วอ่ะ แค่เข้าร้านก็สนุกแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยนะครับ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงวันนี้ สบายท้องแน่นอนนะครับ เลย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง เราจับจองที่กันนะครับ ว่าจะไปอยู่ตรงไหนดี ไป ไปดูลานกันครับผม ดูวิวซะก่อนครับผม นี่ก็เป็นโซนลานแรกนะครับ ลานแรกติดห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งนู้น จะมีพี่เขากำลังกางอยู่อีกลานเต็นท์หนึ่ง ลานที่สองครับ ก็ลานสามจะอยู่ข้างล่างเลย สายตกนี่แนะนำเลยครับ แต่ว่า นี่นะ ลานสาม แต่ว่า ผมกางอยู่ลานหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นฝนยังมีฝนอยู่นะครับ ไม่อยาก เปียกแฉะอับชื้นนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวอาศัยเดินลงมาตกเอา นะครับ ถ้าเป็นลานสามนี่จะอยู่ติดกับ ด้านหน้าเป็นทะเลเลย ชิลเลยครับ ตอนนี้ก็แดด กำลังดีเลย ดูครับ ลานสามจะเป็นหินนะครับลานสาม ก็จะติดกับ ด้านน้ำทะเลตรงนี้ วิวสวยสุดยอด แจ่มไปเลยครับ ฮีลใจ Sunset Camping นะครับผม แจม
นี่ไง
เพื่อนร่วมทริปของเรานะครับวันนี้ เชอรี่ สามง่าม
ไอ้เหี้ยเอาไม้ห้าสี่สามสองไปถ่ายใหม่กูยกตีพอดี
เนลลี่โย บางกงบอยนะครับผม เชฟเชฟ
ไอเชฟ
นี่เชฟ
บางทีกูก็อยากเป็นผู้รอกินบ้างอะ
อิ่มท้องแน่นอนวันนี้ วิวสวย แจ่ม ใช่ตรงนั้นไฟตกหมึก เปรมแน่นอนวันนี้ มีความรู้สึกว่า ปลาจะเข้านะครับใหม่นี้ ไปเดี๋ยวเราไป เตรียมอุปกรณ์แคมป์กันดีกว่า ผม กางที่ร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้ ไป
ช่วยด้วย
เป็นไงจูดี้ สบายไหม โอ้โห ร้อนร้อนจัดได้พัดลมมา
อืม
เดี๋ยวรอแดด ลมลมลมสักหน่อยนะครับ ไป ตกปลาตกหมึกนะครับผม ด้านล่างตรงนู้นเลย นี่เพื่อนก็ เตรียมอุปกรณ์แล้ว หนาวขนาดนี้ต้องเปิดพัดลมอีกเหรอ ฮะ
ดูเม็ดเหงื่อกูด้วย
ไหน
แล้วมึงมึง
หนาวมากเลยวัยรุ่น
ไหน
มึงหันไปมองหน้าอิงด้วยก่อนจะพูดอย่างเงี้ย
โอ้น่ากอดอก
โอ้ยจูดี้
กอดอกหนาวเลย
อืม พูดมาได้
ปลาที่นี่สิบโลขึ้นนะ
สิบโลอะ
เออ
จัดไป
โอ้ยยิ้มเลย
เดี๋ยวพาไปชมหมายนะฮะว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม สู้
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนพระอาทิตย์อาทิตย์ใกล้จะตกอยู่
หาอาหารครับ เดี๋ยวลองตกหมึกดู เพื่อนอยากกินหมึก เดี๋ยวจะมาไม่ถึงเอา ถ้าไม่ได้หมึกกิน อืม Let's go ไปครับ ดู นาโยก่อน ได้ตัวยังนาโย เป็นไงบ้างครับนะ
ตัว
ตัวอะไร
ปู
เฮ้ย เราต้องหาหมึก
เฮ้ยปูเยอะจริงสองเซนเปล่า
อ่ะ ค่อยเดิน
อืม เอา
มาแล้วครับ แต้มแรก เอาหลุดเฮ้ย ตกน้ำ โอ้โห ใส่สวย ไหนเขาวางกันไงนะนี่เขาจะวางกันยังไง
อืม มาแดงหมดละ
ก็ หาตัวยากครับ เพราะว่า เมื่อเช้านี้มีฝนนะครับผม ก็ ถือว่า ได้มาพักผ่อนนะครับ หมายสวยก็สุขใจแล้ว ดูให้เพื่อนดูหมาย อยู่กับเพื่อนรักด้วย ใช่ไหมโย่ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
ได้ปลานั่นแหละ
วันนี้น่าจะโชคไม่ดีนะครับผม ไม่ได้เลยสักตัว ก็แต่ว่าหมายสวยนะครับ หน้าหน้าลานกางเต็นท์ก็คือเป็นแบบเป็นโขดหินทั้งหมดเลยนะครับ เดินไปเดินเล่นได้รอบเลย หน้าลาน เป็นแบบหินทั้งหมดเลย ฝั่งนู้นด้วย หินยาวเลย ก็กลับเต็นท์ไปทำอะไรกินอาหารเย็นดีกว่า ตามสูตรครับ ไปย่างเนื้อดีกว่า
บางทีบีบตัวหนูไอ้นี่อ้วนบวมดึงออกมาไงบีบนี่ไอ้นี่เขาออกมา แขนใหญ่
ใครบอกว่าดี พยาบาลอะ
ลมมันพัดไงมันก็เลยอะไรที่บอกอร่อยอย่างว่า
บอกแล้วบอกอยู่เกาะส่งส่งรูปตกปลาให้ด้วย เอาเอาปลามาฝากด้วยนะ
ปลาหมึกแห้งอ่ะของฝาก
เออชนะขวัญใจต่อ
ฟังเพลงเมื่อกี้เพลง
เป็นแสดงสดไปเลย แต่ไม่เอาแล้วลงเอแคมอะเป็นแสดงสดเล่นชิล
แบตหมด
นั่งเล่น
มองขึ้นบนฟ้า
คีไหน
ดวงฮะ
คีไหนดี
เออ
<laughs> ฟังอยู่ฟังอยู่
คิดคิดอยู่ไงว่าถ้าสูงกูกูจะแสบคอนะ <laughs> กูก็ลงมาต่ำดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาที่ไหนเอาสูงหรือต่ำจะได้ช่วยช่วยกันสูงหรือต่ำ
สูงนี่พลังเสียงเหลือๆ
อืม
มองขึ้นบนฟ้าดวงดาวหลายหลากสีมองจากตรงนี้เงาราตรีที่เงียบงัน